มานะครับ อันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของ field ก่อนเนาะ โอเคคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่องเซตไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่อง field กันนะครับเราจะพูดถึงเรื่อง complex field นะครับ คืออะไร field มาจากไหน field เนี่ยเราพูดถึงภาษาไทยเนี่ยมันคือสนามใช่ไหม แต่ว่าสนามเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน <laughs> โอเค มันอาจจะไม่ได้เหมือนสนามขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็เรียกอย่างนี้ไปก่อนนะ ถ้าศัพท์ไปก็ได้ครับศัพท์ว่ามันคือ field นะครับ สนาม ผมจะไม่เรียกสนามเนาะ เรียกว่า field นี่แหละ มันค่อนข้างเดียวเข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง field เนี่ยครับ มันมาจากคุณสมบัติของการบวกการลบ เอ้ย การบวกการคูณนี่แหละ ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือการบวกใช่ไหมคือมีอะไร1บวก1เท่ากับ2ใช่ไหม คือ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราพูดถึง operation การบวกการคูณแบบปกตินะครับ ไม่ใช่การคูณเมทริกไม่ใช่การ dot product อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ ก็คือเราพูดถึงการคูณและการบวกปกติเนาะ เป็น operation เขาเรียกว่า binary operation นะครับ คือ operation ที่มีเขาเรียกว่า2มีเลข 2 เลขเนี่ยมากระทำกัน แล้วจะได้เป็นตัวเลขใหม่ขึ้นมา เช่น1บวก1การนำเลข 1 กับเลข 1 มา operate กันใช่ไหมเราจะได้เป็นเลข 2 ขึ้นมา เราไม่ได้นิยามนะ <laughs> บวกกับคูณคืออะไรนะ แต่ว่าเราถือว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ว่าเราเคยใช้บวกกับคูณมาแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่า complex field นะครับ เรารู้ใช่ไหมว่า complex เนี่ยมันคืออะไร complex มันคือเซตที่เป็นเซตคู่อันดับของ A และ B เนี่ยครับ เมื่อ A และ B อยู่ใน real number นะครับ คือเราจะเรียกว่าไอ complex number เนี่ย มันคือคู่อันดับ ไอวงเล็บเนี่ยครับ ผมจะยังไม่ได้พูดถึงเยอะเนาะ อาจจะยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเรารู้ใช่ไหมว่าเราสามารถเขียนในรูปของ a บวก bi ได้ เมื่อ i มันคือ i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งใช่ไหม คือ a กับ b มันไม่สามารถรวมกันเป็นเลขหนึ่งได้ไง เราเลยสามารถมองว่า a กับ b เนี่ยมันคือคู่อันดับได้นะครับ โอเค ข้ามไปก่อนนะครับ แต่ว่าเรารู้เนาะว่า complex field เอ้ย complex number คืออะไร complex number คือเลขที่แบบประกอบด้วยแบบ2บวก 3i เนี่ย เราพูดถึงมีทั้ง real part แล้วก็ทั้ง imaginary part ใช่ไหม เราจะให้ว่า k เป็น subset ของ set ของ complex number เราจะเรียกว่า k นะครับเป็น field k มันจะเป็น field ถ้า k เนี่ยครับถูกต้องตามเงื่อนไข 3 ข้อนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ยนะครับก็คือเราเลือก x กับ y ใน k มา เลือก 2 สมาชิกใน k มานะครับ เราจะได้ว่าถ้าเกิดเรา x มาบวก y เนี่ยนะครับ มันจะต้องอยู่ใน k นะครับ และถ้าเกิดเรา x คูณกับ y เนี่ย มันจะต้องอยู่ใน k เหมือนกันใช่ไหมเช่นอะไรนะครับ เช่น 1 อยู่ใน z ใช่ไหม1เป็น integer 1ใน z ใช่ไหมบวกกับ2นะครับ อยู่ใน z ใช่ไหมเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 3 ซึ่ง 3 อยู่ใน z ไหม3อยู่ใน z นี่ไง ก็ถือว่ามัน satisfy ไปข้อหนึ่งแล้ว ก็คือข้อนี้นะครับนะ ข้อนี้ก็คือถ้าเกิด 1 กับ 2 อยู่ใน z แล้ว1บวก2จะต้องอยู่ใน z เหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คืออ่ะ1คูณ2ก็ต้องอยู่ใน z เหมือนกัน ก็คืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คืออีกเงื่อนไขหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเลขใดๆนะครับที่อยู่ใน k นะครับ แล้วไอ้เลขนั้นมันต้องติดลบได้ หมายความว่าเรามีเลขหนึ่งอยู่ใน z ใช่ไหมมันก็ต้องหมายความว่ามีลบหนึ่งอยู่ใน z เหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิด x ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกเลขมาแล้วเลขนี้มันไม่ใช่ศูนย์เนี่ย มันจะต้องมี inverse ของตัวเอง inverse คือการ inverse การคูณ หมายความว่าไอ้ตัวนี้มันคือการ inverse การคูณเนาะคือ1ส่วน x ปกตินะ เราเลือกเลขสมมุติว่าเราเลือกเลข 2 มาใช่ไหมหมายความว่าอ่ะเลือกเลข 2 ที่อยู่ในจำนวนเต็มมา มันก็จะต้องมี1ส่วน2ที่อยู่ในจำนวนเต็มนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดอ่ะ k เนี่ยมันจะเป็น field ก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องมีเลข0กับเลข1ด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีการจับคู่ได้เนาะก็คือหมายความว่าไอ้ที่ผมขีดสีแดงเนี่ยจะเป็นการจับคู่แล้วกันก็คือไอ้บวกเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติการบวกเป็นสีแดงเนาะอันนี้คือเป็นของคุณสมบัติการบวกนะครับอันนี้เป็นของคุณสมบัติการบวก สีเขียวเป็นของคุณสมบัติการคูณแล้วกันนะครับ คือหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการบวกหมดเลย ถ้าเกิดเราลองเอา x มาบวกกับลบ x เนี่ยเราจะได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น0ใช่ไหมเสมอใช่ไหม0กับ1เนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็น identity นะครับ เลข0เนี่ยมันจะเป็น identity ของการบวกนะครับ ส่วน1นะครับมันจะเป็น identity ของการคูณครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราเอาเลขใดๆเนี่ยมาบวกกับ 0 เราจะได้เป็นเลขนั้นนะ แล้วก็เราเอาเลขใดๆเนี่ยมาคูณกับ 1 เราจะได้เลขนั้นกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคือมันก็เลยได้เป็นคุณสมบัติหนึ่งใน field นะครับ ก็คือจะต้องมี identity นะครับ หรือว่ามีเอกลักษณ์ใช่ไหมเขาเรียกว่าเอกลักษณ์การคูณนะครับ กับเอกลักษณ์การบวกเนาะ ก็ถ้าเกิดเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอะไรเป็น field ได้บ้าง คือ field เนี่ย มันจะต้อง satisfy 3 ข้อนี้ใช่ไหมสมมติผมให้นะ ลองเช็คนะครับexample แล้วกันเนาะเขียนว่า example อ่ะเราพูดถึงกรณีแบบง่ายๆครับ Q เนี่ยนะครับเป็น field หรือเปล่านะครับ หมายความว่าเราต้องเช็คกี่ข้อ เช็ค 3 ข้อใช่ไหมเอาจริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า Q เนี่ยมันเป็น subset ของ C เนาะ ซึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งกับข้อแรกใช่ไหม เพราะมัน satisfy ข้อแรกอยู่แล้วนะครับ วิธีการเช็คนะครับว่า Q เนี่ยมันเป็น field หรือเปล่าเนี่ย ก็คือว่า Q เขานิยามยังไง Q เนี่ยเขานิยามว่าเป็นเซตที่เก็บ element ที่เขียนในรูปของ quotient ได้นะครับ ก็คือเป็นรูปที่เขียนในเศษส่วนได้เนาะ m ส่วน n นะครับเมื่อนะครับ m อยู่ในจำนวนเต็มนะครับ และ n นะครับอยู่ในจำนวนนับ เราจะได้เป็น Q ขึ้นมา โอเค เราลองดูกันนะ เราเลือกมา 2 element ใช่ไหม อย่างแรกต้องทดสอบนะครับว่าถ้าเกิด 2 element ใน Q นะครับมาบวกกัน มันต้องอยู่ใน Q เหมือนกัน ก็คือเราจะให้ก่อนนะครับว่า A กับ B เนี่ยอยู่ใน Z นะครับ แล้ว C กับ D เนี่ยอยู่ในจำนวนนับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถที่จะบอกได้นะครับว่าอ่ะ A ส่วน C กับ B ส่วน D เนี่ยอยู่ใน Q ใช่ไหม เรามาบวกกันดูนะฮะว่ามันได้หรือเปล่า ก็คือเราลองเอา A นะครับ A ส่วน C เนี่ยนะครับมาบวกกับ B ส่วน D ใช่ไหม เราสามารถที่จะคูณปกตินะครับใน Q เนี่ยมันจะมี operation ของมันอยู่แล้วใช่ไหมคือการคูณนะครับ เราสามารถที่จะคูณ A กับ C นะครับด้วย D ส่วน D นะครับ แล้วเราก็สามารถคูณ B ส่วน D นะครับด้วยC ส่วน C ได้โดยทั่วไปนะ ก็คืออ่ะอันเนี้ยยังไงมันก็หารกันเหลือ0อยู่แล้วใช่ไหมหารกันเหลือหารกันเหลือ1สิใช่ไหมมันเป็น identity นะครับ เราจะได้นะครับว่ามันจะเป็น AD ส่วน AD ส่วน CD บวกกับ BC ส่วน DC นะครับ ต่อมานะครับด้วยคุณสมบัติ หนึ่งของการคูณใช่ไหมก็คือคุณสมบัติที่เรียกว่าการกระจายก็คือเราสามารถดึง CD ออกมาได้ใช่ไหมก็คือเราดึงออกมานะครับจะเป็น 1 ส่วน CD นะครับแล้วก็วงเล็บ AD บวก BC ใช่ไหมซึ่ง เรามาแบบนี้เนาะ และเป็น AD บวกกับ BC นะครับ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่า <coughs> เมื่อเราให้ว่าAB นะครับ AB CD เนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมว่า AB เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มและ CD อยู่ในจำนวนนับนะครับหมายความว่า C คูณ D นะครับมันอยู่จำนวนนับได้ไหมจริงๆก็ต้องพิสูจน์นะครับแต่ว่าเราละไว้ฐานที่เข้าใจแล้วกันว่า CD นะครับ C คูณ D เนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนนับเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ข้างบนนะครับไอ้ตรงนี้ A คูณ D ก็จะอยู่ในจำนวนเต็มนะครับB คูณ C ก็อยู่ในจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับพอเอาจำนวนเต็มมาบวกกับจำนวนเต็มนะครับเราก็จะได้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม เราก็เลยได้ว่านะครับไอเนี้ยนะครับมันก็จะอยู่ใน Q เหมือนกันนะครับซึ่งคือหน้าตาเนี่ยมันก็คือเป็นจำนวนเต็มส่วนด้วยจำนวนนับเหมือนเดิมนะครับโอเคอันนี้ข้อแรกเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อ A ข้อ B เนี่ยนะครับเราจะมาดูนะครับก็คือถ้าเกิดเราให้เลขใดๆมานะครับ x นะครับอยู่ใน Q มันจะต้องมีลบ x นะครับอยู่ใน Q เราอิงเหมือนเดิมได้ไหม ผมอิงจากอันนี้เลยแล้วกันนะก็คือให้ AB อยู่ใน Z แล้วก็ CD อยู่ในn นะครับ A ส่วน C นะครับอยู่ใน Q มันก็ต้องหมายความว่า exist นะครับก็คือต้องมีลบ A ส่วน C อยู่ใน Q นะครับคือในกรณีนี้เนี่ยครับคือเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า A เนี่ยกับลบ A เนี่ยมันอยู่ใน Z ใช่ไหมแล้วพอเรานิยามว่าให้ A เนี่ยมันอยู่ใน Z อันแรกนะครับมันก็ต้องมี ลบ A เนาะที่อยู่ใน Q นะครับเอ้ยลบ A ส่วน C ที่อยู่ใน Q นะครับเราเขียนเป็นรูปแบบอย่างนี้ได้นะเป็นลบ A ส่วน C อย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นถ้าเกิด A ส่วน C นะครับไม่ใช่0หมายความว่า1ส่วน AC จะต้องอยู่ใน Q นะครับซึ่ง1ส่วน AC เนี่ยมันคือ C ส่วน A ใช่ไหม วิธีการ proof นะครับในส่วนนี้เราสามารถที่จะคูณบนล่างด้วย C ได้เลยนะครับก็คือเป็นการคูณอย่างนี้ครับ C ส่วน C นะครับจะได้เป็น C ส่วน A ขึ้นมาซึ่ง C ส่วน A นะครับ C มันคือ natural number ใช่ไหมแล้ว A เนี่ยมันคือจำนวนเต็มนะครับแต่ในส่วนนี้เห็นไหมว่ามันไม่ใช่0นะครับกรณีเดียวที่เป็น0เนี่ยคือ A ต้องเป็น0ใช่ไหมแต่ A ไม่ใช่0นะครับหมายความว่าตรงนี้ยังเป็นไปได้นะครับ ก็ถูกนะครับ C ส่วน A ก็อยู่ใน Z อยู่ใน Q เหมือนเดิมนะครับ แต่บางทีเนี่ยถ้าเกิด A มันเป็นลบนะครับเราอาจจะต้องคูณ ลบ1ส่วนลบ1นะครับเพื่อที่จะให้ลบมาอยู่ข้างบนเนาะซึ่งจริงๆมันก็ ไม่ต่างกันนะครับสามารถทำได้นะต่อมานะครับในข้อ C ข้อ C เนี่ยคือเราบอกว่าจะต้องมี identity ทั้งการบวกและการคูณนะครับ เรารู้นะครับว่า ถ้าเกิดเรามี x นะครับที่อยู่ใน Q เนี่ยจะต้องมีลบ x ที่อยู่ใน Q แน่นอนครับว่าพอเราเอา2ตัวนี้มาทำการบวกกันเนี่ยนะครับเราจะได้เป็นเลข0อยู่แล้วนะครับเพราะว่า0ต้องอยู่ใน Q เรามี0เรามันตามนิยามนะ0มันอยู่ใน Q อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปพูดอะไรเพิ่มเยอะนะครับ แล้วก็1อยู่ใน Q นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสรุปก็คือQ นะครับ เป็น field เนาะ ต่อมานะครับในเรื่องของ subfield subfield เนี่ยคืออะไรนะครับ สมมุติว่าผมให้ว่ามีเซตมี field K และ L นะครับ เราให้ K กับ L นะครับเป็น field นะครับ K นะครับเป็น subset ของ L นะครับ ก็คือ K และ L นะครับเป็น field และ K เป็น subset ของ L เราจะเรียกว่า K นะครับเป็น subfield นะครับหรือ field ย่อยของ L ซึ่งเห็นไหมหมายความว่าอะไรในกรณีนี้เนี่ยมีอะไรเป็น field บ้าง จริงๆแล้วผมสามารถเฉลยได้เลยนะครับว่ามีอะไรเป็น field เนี่ยผมติ๊กไว้เนาะก็คือจะมี C เป็น field มี R เป็น field นะครับ มี Q เป็น field นะฮะ Q complement เนี่ยนะครับ Q complement ไม่มี0นะครับ ไม่มี 1 ด้วยนะ เราจะเรียกว่าอันนี้ไม่ใช่ field นะครับZ เป็น field นะครับ N ไม่ใช่ field เพราะไม่มีเลข0นะครับ มันก็จะมี field อยู่ที่เป็น subfield เนาะ เห็นไหมว่า C เนี่ยนะครับเป็น field ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงแค่นำเป็นแค่ simple field เนาะแบบเป็น field แบบ simple หน่อยๆอ่ะใช่ไหมเออ C นะครับเป็น field นะครับ R เนี่ยเป็น subfield ของ C นะครับ แล้ว Q ก็เป็น subfield ของ R นะครับ Z ก็เป็น subfield ของ Q นะครับ ก็คือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับหมายความว่า Z ก็เป็น subfield ของ C Q ก็เป็น subfield คือมันจะเป็น subfield ของตัวที่มันใหญ่กว่าเสมอใช่ไหมถ้าเกิดพวกนี้เป็น field ทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่เราพูดถึงที่ consider มาเมื่อกี้นะครับ ก็คืออยู่ในเป็น field ที่อยู่ข้างใน complex field หมดเลยนะครับไอ้พวก Q พวก R พวก Z นะครับ จะเป็น field ที่เป็น subfield ของ C ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเรียก element ที่อยู่ใน field ว่าเลขนะครับ อย่างพวกโอเคpi บวกกับ e กำลัง i นะครับ มันก็เป็นสมาชิกที่อยู่ใน field complex ใช่ไหม หมายความว่าไอเนี้ยก็เป็นเลขเหมือนกันนะครับ หรือว่า1บวก 2i ก็อยู่ใน C นะครับ pi ก็อยู่ใน irrational ใช่ไหมอยู่ใน R เหมือนกันนะครับ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเรียกว่าเลขหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ พอเราพูดถึงเรื่องของ field และ subfield ไปแล้วนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของ vector space กันนะครับ เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราพูดถึงมาเนี่ย มันจะมี fundamental มาจากมีพื้นฐานมาจากเซตหมดเลยนะครับ หมายความว่าสิ่งที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในคณิตศาสตร์เนี่ยในวิชาเนี้ยทุกอย่างมันคือเซตหมดเลยนะครับvector space field หรือว่าอะไรต่างๆที่มันแบบเริ่มจะแบบพวกกรุ๊ปพวกอะไรเงี้ยอันนี้เราจะยังไม่พูดถึงนะ แต่ว่าเราบอกก่อนว่า ถ้าเกิดเราได้ยินอะไรที่มันเกี่ยวกับห้องกับพื้นที่ใช่ไหมเกี่ยวข้องกับ space เกี่ยวข้องกับ field เราได้ยินคำว่า space เนี่ยทีไรนะครับ เราจะเรียกว่ามันคือเซตที่มีบางคุณสมบัติเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเมื่อกี้กรณีเมื่อกี้นะครับ จริงๆแล้ว field คืออะไรนะครับ field มันไม่ใช่ว่า field เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น complex number นะครับ แต่ว่าเราเพียงแค่ตอนนี้เรากำลังหลีกเลี่ยงอะไรที่มันกำลังนามธรรมเกินไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังพิจารณาแค่ complex field อยู่นะครับ เราไม่ได้พูดถึง field ที่มันนอกเหนือจากนี้นะครับ และนะครับ field เนี่ยพูดถึงถ้าเกิดพูดแบบโน้ตก็ได้นะผมเขียนโน้ตไว้ก็ได้นะ ไอ้ set C เนี่ย C มันคือเซตใช่ไหม แต่จริงๆแล้วครับ มันคือ field นะครับ ซึ่ง field เนี่ยประกอบด้วย operation ที่มีการคูณและการบวกนะครับ หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย field นะครับ เราจะเรียกว่ามันคือ tuple เป็น three tuples ก็ได้นะครับ three tuples นะครับ หมายความว่ามันเป็นเขาเรียกว่านะ มันไม่ใช่คู่อันดับอะมันคือ 3 อันดับอะก็คือเป็นวงเล็บใช่ไหม แล้วก็จะมี C มีการคูณมีการบวกใช่ไหมไอใหญ่ๆเนี่ยมันคือ field นะครับอันเนี้ยมันคือ field ไอตรงเนี้ยนะครับมันเป็นแค่เซตเป็นแค่เซตฐานเฉยๆนะครับ แต่เราเรียก C เฉยๆเนี่ยที่มันหน้าตาคล้ายๆเซตนะครับว่า field ได้เหมือนกันนะครับคือเราละทิ้งไอ้พวกนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็เรียก C เฉยๆว่า field ก็ได้นะครับ คือมันเป็นแค่เป็น notation นะฮะเขาเรียกว่าเป็นวิธีหนึ่งในการเขียน field นะครับ เพราะจริงๆแล้ว field เนี่ยไม่ใช่เป็นเซตปกตินะครับ field คือเซตที่มีคุณสมบัติการคูณและการบวกเพิ่มเข้ามานะครับ เหมือนกับ vector space ครับ vector space เนี่ยมันไม่ใช่แค่เซตปกตินะครับ มันคือเซตที่มีคุณสมบัติบางอย่างนะครับ เราจะมาพูดถึงนิยามกันนะครับ vector space V เนี่ย over field K จะเป็นเซตที่ตรงตามคุณสมบัติ 8 ข้อนี้นะครับไอ้คำว่า V over field K เนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ คือมันคือเราจะเรียกมันคือคู่อันดับก็ได้นะครับ ในส่วนนี้จริงๆแล้วมันคือคู่อันดับ V กับ K นะครับ ซึ่ง K เนี่ยนะครับเป็น field นะครับ และ V นะครับก็เป็นแค่ underlying set ใดๆนะครับ หมายความว่าตอนใดนะครับ หมายความว่าตอนใดนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของ vector space นะครับ มันจะต้องมี field เสมอนะครับ หมายความว่า vector space ไม่ใช่เซตเปล่าๆนะครับ vector space คือเซตที่มี field นะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะมีข้อไหนบ้างครับ ข้อแรกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรามี อีกอย่างนะครับ เรานะครับจะเรียกสมาชิกใน V นะครับว่าเวกเตอร์ และเราจะเรียกสมาชิกใน K ว่าเลขนะครับ ก็คือ number ปกตินะครับ โอเค มาดูกันนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเรามีเวกเตอร์เนี่ยอยู่ใน V นะครับ มันจะต้องมีคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะครับ คือถ้าเกิดเรา u บวก v นะครับ วงเล็บนะครับ บวกกับ w นะครับ จะต้องเท่ากับ u บวกกับวงเล็บ v บวก w นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนวงเล็บได้นะครับ แบบเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ อีกอย่างนะครับ เราจะมีเวกเตอร์หนึ่งนะครับที่เป็นเลข0นะครับ เวกเตอร์เราเขียนเป็นตัว o ก็ได้ตัวอะไรก็ได้ครับไอ้ตรงนี้เห็นไหมผมแค่เขียนเป็นเลข0แล้วก็มีขีดนะครับ ให้เรารู้ว่าไอ้0เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน k นะ ไอ้0เนี่ยไม่ได้อยู่ใน k นะครับ ที่เราพูดถึงตรงนี้นะครับ ที่มันเป็น0ขีดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน k มันอยู่ใน v นะครับ ไอ้ศูนย์เนี่ยมันคือเวกเตอร์นะครับ ในการกระบวนการเนี้ยหมายความว่าเราเอาเวกเตอร์0นะครับมาบวกกับเวกเตอร์ใดๆ เราจะได้เป็นเวกเตอร์นั้นออกมานะครับ สามารถสลับที่กันได้ด้วยนะครับ สลับที่แล้วก็กลับมาเป็นเวกเตอร์เดิมนะครับ แล้วก็ทุกๆเวกเตอร์ใน v จะต้องมี inverse การลบของตัวเองนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเรามีเวกเตอร์ u นะครับ เราจะต้องมีเวกเตอร์ลบ u เหมือนกันนะครับ ที่ทำให้มันบวกกันแหละและได้เป็นเอกลักษณ์การบวกออกมาครับ คือเวกเตอร์0นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับทุกๆ2เวกเตอร์ใน v นะครับ จะสามารถสลับที่กันได้นะครับการในการบวก ต่อมาครับในข้อ 5 ลงมาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสเกลาร์นะครับ ก็คือเรื่องของ number นะครับ เรามีตัวเลข c นะครับ เรามีตัวเลข c ตัวหนึ่งนะครับ เราเอาตัวเลข c นะครับมาคูณกับเวกเตอร์2เวกเตอร์ที่บวกกันอยู่เนี่ย เราสามารถกระจายเข้าไปได้นะแค่นี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีละ2เลขนะครับ2เลขบวกกันอยู่นะครับ แล้วมีเวกเตอร์คูณนะครับ เราสามารถเอาเวกเตอร์กระจายกลับเข้ามาในบวกได้นะครับ แล้วก็สำหรับ 2 เลขนะครับ จะมีคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะครับ คือสามารถเปลี่ยนวงเล็บได้นะก็คืออ่ะอย่างตอนแรกเราเอา A คูณกับ B ก่อนนะครับ แล้วก็คูณกับ v นะครับ อีกตอนหนึ่งเนี่ยคือเราเอา a คูณกับ bv เลยนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับ เท่ากัน ข้อสุดท้ายนะครับ เป็น identity นะครับ หมายความว่ามันจะมีเลข1นะครับ เลขนะครับ ไม่ใช่เวกเตอร์ เป็นเลข1นะครับ ที่ทำให้ทุกเวกเตอร์เนี่ยคูณเลข1นะครับ แล้วได้เป็นเวกเตอร์นั้นเหมือนเดิมประมาณนี้นะ ก็คือ u คูณเลข1นะครับ ได้ u เนาะ แค่นั้นนะ ก็ถ้าเกิดเวกเตอร์ถ้าเกิดเซตเนี้ยนะครับไอถ้าเกิดไอคู่อันดับ v กับ k นะครับ มันทำให้สิ่งเนี้ยเป็นจริงได้ก็คือมันตรงตามคุณสมบัติ 8 ข้อนี้เนี่ยมันจะเป็น vector space นะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเรามี v แล้วเรามี k นะครับ แล้ว v มันไม่ได้ตรงตามไอเนี้ยมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมโอเคนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ operation ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนแบบ explicitly กว่านี้นะครับ เราสามารถที่จะเขียนได้ว่า v กับ k นะครับ มันคือ vk คูณบวก เราจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็น vector space ที่มีเป็น four tuples อย่างนี้นะครับ แต่มันไม่ค่อยมีใครเขียนกันเนาะ คือเราเขียนเป็น v เฉยนะครับ เราเขียนแค่ v นะครับ แล้วเราก็จะมองว่าอ่ะ v over k นะครับ v over k เนาะ ซึ่ง operation ก็จะเป็น2 2ตัวนี้นะครับ แบบพวกอ่ะบวกกับคูณอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะ อันเนี้ยมันจะ implicit นะ คือมันจะถูกซ่อนไว้นะครับ เราจะแบบบอกเป็นนัยๆนะครับ ไม่ได้เรียกว่าไง ไม่ได้เขียนมาไว้นะครับ ว่ามันคือ v k คูณบวกอะไรเงี้ย คือพอเราพูดถึง vector space เนี่ย มันคือ set v เฉยๆนะครับ ที่คู่กับField k นะครับ แค่นี้เลย แล้วก็ต้องตามเงื่อนไข ต้องตรงตามเงื่อนไข 8 ข้อนี้นะครับ